คันนี้คันนี้คันนี้ สายออกแล้วพี่น้องสายออกแล้ว อือ อือพี่น้องอืออือ สวัสดีครับพี่น้องครับเอาซูแนวพาพี่พี่น้องมาตกชะโด หน้าดินนะครับ ก็ยังเป็นการ ขึ้นถึงเรือตกคือเก่าเลยพี่น้องตรงนี้ช่วง ผมว่าปลามันเขาก็บัวก็เลยต้องใส่เรือนะครับใส่เรือในการ ตกเพื่อไปตำแหน่งที่มันอยู่เลยครับไปหามันเลย มันบ่มาหาเฮาก็ไปหามันเลยครับพี่น้อง บรรยากาศยังเป็น นะครับกอบัวนะครับช่วงนี้พี่น้อง น้ำเริ่มขึ้นแล้วนะครับช่วงนี้น้ำเริ่มขึ้นแล้ว ลมยังแห้งคือเก่า นะครับนี่บรรยากาศโดยรอบ ก็เป็นห้วยลำพอกนะครับพี่น้องถ่ายอ่าง ครับบรรยากาศ นะครับโดยรอบให้พี่ให้น้องเบิ่ง ก่อนที่เฮาสิลงเอาเรือลงแล้วก็สิได้เตรียมเหยื่อเตรียมการ อ่ะพี่น้องครับเดี๋ยวพาพี่น้องเตรียมเหยื่อเตรียมการเดี๋ยวเอาของลงก่อน สวัสดีอย่างเป็นทางการครับพี่น้องนะครับเอาซูเนียลพาพี่พี่น้องตกชะโดหน้าดิน นะครับ ตอนนี้ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่นะครับน้ำกำลังขึ้นพี่น้องนะครับ ปลาก็ที่นะครับกระจายไปทั่วแล้วแหละนะครับก็เลยนะครับยังใส่วิธีการนะครับ ใส่เรืออยู่พี่น้องนะครับแล้วก็ไปหาตำแหน่งที่มันอยู่นะครับก็คือไปกลางนะครับกลางห้วยนะครับเอาเรือจอดแล้วก็ตกนะครับอ่ะพี่น้องครับขออนุญาตแนะนำนะครับก็สิเป็นเหยื่อนะครับยังเป็นอกไก่นะครับยังเป็นอกไก่อยู่ นะครับนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ อกไก่นะครับตัวแรกเลย ไข่ไก่ครับ เลือดหมูพี่น้องนะครับ เหยื่อเลือดหมู นะครับตัวนี้สิเป็นเศษ อกไก่สิเป็นเหยื่ออ้อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นะ แล้วก็ตัวนี้นะครับพี่น้องนี่ครับถังนี้นะครับสิเป็น ใส่ปลาทูนะครับ อู้มือนี้ได้ถังใหญ่เลยครับพี่น้อง อู้ อู้มึง มือนี้เจ้าของให้เต็มถังเลยครับเอา ได้หลายครั้งเลยครับมือนี้ เดี๋ยวสิใส่เงี้ยงเขียวแล้วโยนตำแหน่งนะครับหัวเรือคือเก่านะครับช่วงนี้ติดใจนะครับในการตกถึงเรือพี่น้องมันมันม่วนดีครับมันได้อรรถรสดีนะครับแล้วก็ปลาก็บ่ต้องโยนเบ็ดไก่นะครับโยนทั้งหัวเรือเลย แล้วกับจังหวะมันดึงนี่มัน มันพาเรือไปมันตื่นเต้นดีครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวเตรียมเหยื่อเตรียมการนะครับพี่น้องสำหรับการตกชะโดหน้าดิน นะครับ อ่ะขั้นแรกครับพี่น้องสับเหยื่ออ้อยก่อนนะครับ อืม เศษอกไก่สับเรียบร้อยครับพี่น้องนะครับผสมเลยครับบัดนี้ คือเก่าครับพี่น้อง นี่ไข่ไก่ครับ สองฟองครับ อืม คือเก่าพี่น้อง นะครับสูตรหมานเฮาจกครับ <laughs> สูตรหมานเฮาจกคือเก่า เรียบร้อยพี่น้องนะครับ อ่ะพี่น้องครับขั้นตอนต่อไปเฮาก็มาหั่นเหยื่อนะครับหั่นเหยื่อ อย่างแรกเลยก็คือฉีกหนังออกก่อนครับ ฉีกหนังออกก่อน อกไก่มันจะมีส่วนที่เป็นกระดูกพี่น้องบางนี่เลาะเลาะออกครับ เลาะกระดูกออก เศษเนื้อไว้อ้อย เศษที่มันลุยๆด้านข้างอกไก่มันนี่นะครับเฉือนออกเลยพี่น้อง อันนี้ก็ไว้อ้อยครับ โอ้เปื่อนนะมี อ่ะพวกหนังด้านข้าง หนังขาวๆก็เอาออกครับ เอาปาดเลยครับพี่น้อง เออนี่ครับ สุดตะขอพอดียาวๆไหลลงคอคือเก่าเด้อพี่น้องนะครับสูตรเอาซูเนล กัดแล้วเขาก็ว่างไว้ครับตำแหน่งจุดนี้เขาจะตก เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องนี่ครับเหยื่อที่หั่นครับตัวนี้ก็จะเป็นเหยื่ออ้อยอู้ มือนี้เหยื่ออ้อยหลายครับพี่น้องมีเหยื่อที่ตกบ่หลาย อ่ะ มาพี่น้องครับเกี่ยวด้วยตะขอสูตรเอาซูเนล นะครับเป็น ชุดสลิงสายหนาเดี๋ยวพี่น้องบังก่อนนี่ครับเป็นสลิงสายหนาพี่น้อง พี่น้องอาจแนมบ่เห็นเนาะนะครับ นี่ครับ อ่ะเกี่ยวเหยื่อครับพี่น้อง คำนี้สั่นเท่าก่อน ต่อครับ เอาคำใหญ่ๆนั้น นี่ ไหลลงคอคือเก่าพี่น้อง นี่ครับ เกี่ยวว่างไว้ก่อน อ่ะเกี่ยวเหยื่อให้หมดก่อนครับ วัดซ้ายกับตวัดขวา คำใหญ่คำน้อยสลับครับ อ่ะพี่น้องครับมีพี่น้อง แถวห้วยแล้วมาเล่นน้ำครับเอาสวัสดีแน่ <laughs> นี่ครับแกมาดูวิธีการเกี่ยวเหยื่อครับตะขอเบ็ด แล้วก็การปรุงเหยื่อครับพี่น้องเอาเดี๋ยวปรุงเหยื่อให้พี่น้องเบิ่ง แน่ มาลง YouTube เลยนะ อย่าลืมไปดูนะ
นะ
อย่าลืมเข้าไปดู YouTube เลยนะ
<laughs>
อย่าลืมเข้าไปดูตัวเองด้วย
มีโทรศัพท์บ่ <laughs> บ่
ไม่มีโทรศัพท์ป่ะ เออไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวพี่น้องเราเห็นโอ้ตาอยู่นี่เองนะเห็นเนาะ โอเคเอา หลังจากนั้น ใส่ไข่เด้อพี่น้องเด้อ ตีไข่ใส่ครับ นี่วิธีการปรุงเหยื่อ ในการตกชะโดครับ สามฟองเลยพี่น้องเอ้ยให้มันข้าวเลยมันนี่ เคยทำอย่างนี้ไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเลย อ๋อ หลังจากนั้นตีไข่ให้มันเข้ากับเนื้อเด้อพี่น้องเด้อ แบบนี้ครับ นี่แล้วก็
ลง YouTube ก็เห็นบนหมดเลยเนาะ
เห็นแล้วเนาะพระเอกเลยรอเลยทีนี้
<laughs>
<laughs> นี่ครับหลังจากที่ใส่ไข่นะครับ ผสมให้เข้ากับ เนื้ออกไก่ที่เฮาเกี่ยวตะขอพี่น้องนี่ครับ แช่ไว้อย่าลืมแช่ไว้สิบ สิบห้านาทีเด้อพี่น้องครับ หลังจากนี้ครับเฮาก็ ใส่เลือดหมูครับพี่น้องใส่เลือดหมู เออได้เลือดหมูนี่ ใส่ละ เลือดหมูสดๆ
ไป
เพิ่มความข้าวครับพี่น้องอู้เลือดแดงๆขอโทษขออภัยเด้อ
โอ้
<laughs> นี่
โอ้โห อาหาร
อาหารอย่างดีเลย
อาหารรสเด็ด
รสเด็ดเลยชะโดนี่ปู้พี่น้องมึง ปู้ แซ่บคักเลยครับนี่ ชะโดเห็นแล้วหลับปากเลยนี่เอาเรียบร้อยพี่น้องนะครับในการปรุงเหยื่อทุกอย่างเตรียมการส่วนเหยื่ออ้อยคือตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะได้ลง นะครับเหยื่ออ้อยก่อนแล้วก็จะได้ลงตะขอไปพี่น้องพาพี่น้องไปตกปลานะครับถึงกอบัว ไปพี่น้องลุ้นน้ำกันสิมีแต้มบ่ เหลืองเยอะเลย
อันนี้
ไปพี่น้องครับ พอกันอยู่ไม้ครับ รุ่นน้ำกันมื้อนี้สิมีแต้มมีโตบ่มันหมันครับ ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็มาหอด ใจกลาง ป่าบัวแล้วพี่น้องนะครับนี่ครับ บรรยากาศโดยรอบ ข้างๆพี่น้องอาจสิหมุน <laughs> บ่รอบเด้อพี่น้อง นะครับ ตอนนี้ให้ลงเหยื่ออ้อยเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องลงเหยื่ออ้อยแล้วเดี๋ยวสิลง เหยื่ออ้อยคือเหยื่ออ้อยตัวแรกเป็นลงใส่ปลาทูครับ เดี๋ยวสิลงเหยื่ออ้อย ด้วยอกไก่เพื่อให้ปลากินเหยื่อนะครับจากนั้นเขาจะได้โยนเบ็ด เอาพี่น้องครับก็สิถิ่มเหยื่ออ้อยนะครับข้อดีของการตกในเรือก็ นะครับเฮาบ่ได้โยนไกลเฮาก็ใส่ถ้วยแบบนี้เลยครับ โยนสาดได้เลยพี่น้องไป ฮึบ อืม พี่น้องครับเบิ่งเหยี่ยวมันโฉบกินมันเต็มเลยพี่น้องเบิ่งเบิ่งทึ่งครับมันมากินมันหอมใส่ปลาทู เอาพี่น้องครับก็หอดเวลาลงเบ็ดแล้วพี่น้องเวลาตอนนี้ก็ แปดโมงครึ่งแล้วครับแปดโมงครึ่งแล้วสิได้ลงเบ็ด ครับ เออเจ้าที่เจ้าทางลูกหลานมา ตกปลาเด้อนี่ ลงลงลงเบ็ดตัวแรก เบิ่งแรกแหกมัน ตัวใหญ่ๆ เป็นจะได้ชะโดใหญ่ อ่าพี่น้องคือเก่าครับ ในการ ตกชะโดแบบเอาซูเนล กิบนะครับ สาย พี อี มามัดใส่กิบเลยแล้วก็ชุดสลิงเลยครับบ่มีทวง บ่มีตะกัว ไปพี่น้องครับ ตำแหน่งที่เฮาเอาไว้เฮาก็โยนไปตำแหน่งนั้นบ่ต้องโยนไกลครับ เอาตำแหน่งที่เฮา ผมว่ามันเข้ามากินเหยื่ออ้อย นี่มองนี้พี่น้องมองนี้เลยบุ้ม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 เลยคนนึง เอาพี่น้องพี่น้องคันนี้ไปแล้วพี่น้องคันนี้ออกอย่างเร็วเลยครับ โอ้ ย โอ้ยังไปยังไปอยู่พี่น้องยังไปอยู่ นี่ไหนค่ายบ่ โอ้ค่ายอยู่พี่น้อง เขาก็บัวพี่น้อง โอ้ บ่ฮู้ว่าอยู่บ่ ผมวัดบ่ได้ไหม โอ้ น่าสิหลุดแหละผมว่า โอ้เสียดายแฮงพี่น้องแต้มแรก ก็ว่าให้มันได้แต้มก่อนบ่ได้ซ้ำโอ้ย เขาก็บัวจนได้ โอ้เสียดายแฮงครับ หลุดเลยพี่น้อง สรุปบ่ได้แต้มซ้ำ โอ้ย เอาลุ้นกันไหมครับพี่น้อง ถิ่มมองเก้าอยู่แหละ นี่ พี่น้องทำไมมันเงียบ จักสิบห้านาทีเขาก็เปลี่ยนเหยื่อเลยพี่น้อง เหยื่อมันจะได้สดตลอด พี่น้องฟอกอากาศมาขึ้นไกลๆนี่ครับ ผมก็ย่นเบ็ดย่นย่นเบ็ดบางนั้นนะพี่น้อง อ๋อพี่น้องพี่น้องคันนี้ออกแล้วพี่น้องคันนี้ออก เอ้ย โอ้ย คือเป็นจังซี่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มือมันบ่หมานจังซี่แหละพี่น้อง โอ้ สองเทื่อแล้วครับบ่ได้แต้ม คันนี้ทรงมีอาการพี่น้อง หลากปล่อย ไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้ว นี่นี่พี่น้องนี่ ไปอยู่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  เอาเอาไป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  วัดเด้อพี่น้องวัดเด้อ เอาอยู่พี่น้องโอ้โหหลุด โอ้โห โอ้ มันเป็นจะได้อยู่มื้อนี้ โอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่ ผมนึกว่าแต่มันหย่อนมัน อืมบอกจะได้ล่ะ มือมันบ่หมานจังซี่ <laughs> โอ้ ปลาหลากสามเทื่อแล้วบ่ได้แต้มพอแต้มครับ โอ้ ทำไมพี่น้อง ใส่ใส่เกือบอาจเกือบเกือบสองโลได้มื้อนึงนี่ อืม พี่น้องพี่น้องพี่น้องคันนี้ไปแล้วครับไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วพี่น้องพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยว ผมก็ยอมกันแหละพี่น้องเอ้ย สี่เทื่อบ่ได้แต้มพอโต โอ้มันเป็นจังไดมื้อนี้ พี่น้องพี่น้องคันนี้มีอาการ ไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้วไปแล้ว คันนี้พี่น้องคันนี้คันนี้คันนี้ สายออกแล้วพี่น้องสายออกแล้ว เอา อยู่บ่มึงอยู่บ่บัดนี้อยู่บ่เอาเอาเอา เอา แบบแรกไปใส่ อีที่ขี้ดื้อแท้ จะบ่ได้แน่บ่มื้อนี้ อื้อ อื้อพี่น้องอื้ออื้อ อื้อ สิบ่ได้แน่บ่ อุ้ยเกาะปากอีกเดี๋ยวเดี๋ยว อื้อ เดี๋ยวพี่น้องอึ๊บ เออ มันสิบ่ได้นะติ ฮะ <laughs> โอ้ย โอ้ยพี่น้องเจ็ดเทื่อครับยังได้ตัวหนึ่ง มันกินระแวงพี่น้องปลาอยู่นี่ มื้อนี้ส่งระแวงอยู่ดีครับ โอ้บ่น่าเชื่อพี่น้อง นี่ ตัวนี้ก็เกือบหลุดอยู่เลยพี่น้องนี่ ออด เอาพี่น้องครับ <laughs> บังแรกแห้งพี่น้อง บังแรกแห้งหมัน โอ้ ก็สิได้แต้มไหม บูนี่ น่าสิ สองบวกเกือบสามไปแหละพี่น้องเบิ่งครับความยาว อืม โอ้กว่าสิได้พี่น้องมื้อนี้ ลากเจ็ดเทื่อครับ โอ้ เสียดายแห้งป้ามื้อนี้ระแวงครับ อากาศมัน เขาว่าฝนที่ตก ป้ามันระแวงพี่น้อง ขับปล่อยขับปล่อยครับ อ่ะนี่ครับ มีผลงานให้พี่ให้น้องเบิ่งแล้วครับ แต่ไรแข่งหมานพี่น้องพี่น้องไปแล้วไปแล้วคันนี้ไปแล้วพี่น้อง พี่พี่น้องไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่น้องพี่น้องไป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  โอ้ย โอ้คือเป็นจังสี่เนาะ ฟ้าวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องพี่น้องไปแล้วพี่น้องคันนี้คันนี้พี่น้องคัน คันนี้คันนี้คันนี้พี่น้องไปแล้ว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 พี่น้องไปแล้วไปแล้วไปแล้ว สายมือพี่น้องสายมือสายมือ ไปอยู่ไปอยู่ อุ้ยอยู่พี่น้องอยู่ อุ้ยใส่บัวใหญ่ ใส่บัวใหญ่ อื้อ อื้อ เอาพี่น้อง เดี๋ยวนี้ เอา เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่อื้อเอา อื้อ โอ้ บักเขียวพี่น้อง บักลายเนี่ยหนึ่งสองยกแล้วพี่น้องเออขึ้นเรือครับ เออ เรียบร้อยครับพี่น้อง อู้ วาสีมาครับผลงานที่สองพี่น้อง คันนี้ลากอีกแล้วพี่น้องพี่น้องคันนี้มีอาการครับ นี่นี่พี่น้อง ไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเลย ไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นี่นี่พี่น้องพี่น้องสายออกแล้วครับ สีขามมันอีกบ่ มันสิขวมกันบ่ ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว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 พี่น้องไปแล้ว เอาอย่างเร็วเลยครับ เอาเอา วัดด้วยบ่เนี่ย อืม ย้อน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 พี่น้องย้อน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  ถึงเรือพี่น้องเออ พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว พี่น้องโอ้ ซึ่งมีใส่อยู่พี่น้อง คันเลยพี่น้องเออ เออ เออ พี่น้องเด้อ นี่นี่ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวมัน นี่ก่อนมัน เต็มคำอยู่ครับนี่ เดี๋ยวเดี๋ยว ฮึบ เดี๋ยวเดี๋ยว วันนี้มันลงคออยู่พี่น้องบ่มีปัญหาตัวนี้ เดี๋ยวโซพี่โซน้องก่อน หนึ่งสองอึ๊บขึ้นเรือพี่น้องนี่ครับผลงานที่สาม เออ มาต่อเนื่องเลยครับ กล่องสีพังด้วย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ ขี้ดื้อครับ นี่ เอาพี่น้องครับก็สิ ลาพี่ลาน้องนะครับสำหรับการตกชะโดมื้อนี้พี่น้อง นะครับถือว่าปลาเขาดีอยู่ นะครับปลาเขาดีแต่ว่า นะครับมันพลาดเองพี่น้องนะครับลักษณะการวัดนะครับมา สองก็คือเกิดอาจจะเกิดจากปลา นะครับปลาที่มันระแวงเนี่ยนะครับมันระแวง ฝ่าฝนมันเปลี่ยนพี่น้องปลาก็เลยมันระแวงนะครับถือว่าหลายบ่หลายครับพี่น้องมองนี้มีใส่ใหญ่บ่อนใส่น้ำ เดี๋ยวสิมาแก่โตมือหลังเนาะพี่น้องนะครับอ่ะพอกันอยู่บนบกพี่น้องสิได้สรุปให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับสำหรับการตกปลาชะโดมื้อนี้ อ่ะเก็บบรรยากาศโดยรอบฝากพี่ฝากน้องครับ อืมคือเก่าเลยพี่น้องกอบัว ครับเวลามันก็ล่วงเลยแล้วพี่น้องถ้ามันเกินเที่ยงนี่เอาซิแนวก็ ถ้ามันเที่ยงนี่เก็บของเลยครับพอแล้วนะครับถือว่ามื้อนี้พอ นะครับ หลังจากนี้บ่ายบ่ายบ่ายสองบ่ายสามบ่มีเขาเลยพี่น้อง อ่ะ นี่ครับบรรยากาศเก็บของพอกันอยู่บนบก โอ้ยหอนแล้วครับพี่น้อง โอ้ยสำหรับมือนี้ ได้สองแต้มพี่น้องนะครับเดี๋ยวให้พี่ให้น้องเบิ้ง โอ้ย หย่อนเอากระชังไปใส่ป้านี่พ่อพี่น้องมันโมหมานครับ เดี๋ยวเอาป้าออกก่อน นี่พี่น้องครับ <laughs> โอ้เขาดีแห้งแต่ว่าพลาดหลายแต้มหมดนะครับมันค่ายแน่นะครับมันย้อนแน่นะครับ อ่ะก็มีแต้มให้พี่น้องเบิ้งนะครับที่จริงมันได้สามแต้มแล้วพี่น้องมันโดดลงจากเรือตัวหนึ่งนะครับเหลือสองแต้มนะครับอ่ะเดี๋ยวลาพี่ลาน้องซ้ำนี่นะครับคลิปหน้าเดี๋ยวเอา channel พาพี่พาน้องไปใส่ นะครับอย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจด้วยครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ สองแต้มงามๆครับ